สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนู butter cake กล้วยหอมครับสูตรนี้เนื้อเค้กนุ่มแน่นหอมแล้วก็อร่อยกว่าเค้กกล้วยหอมทั่วๆไปด้วยนะครับ Daddy กล้าการันตีเลยนะครับเพราะว่าเนื้อเค้กเนี่ยเป็นเนื้อ butter นะครับทำให้มีความหอมของเนยแล้วก็เนื้อเนียนละมุนมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีความหอมของกล้วยหอมอ่อนๆอร่อยแล้วก็เข้ากันมากๆเลยครับยิ่งได้นำไปแช่เย็นๆแล้วเนื้อก็ยิ่งแน่นหนึบแล้วก็อร่อยมากขึ้นด้วยครับสูตรนี้เพื่อนๆไม่ควรพลาดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นน้ำตาลไอซิ่ง 150 กรัมเนยสดชนิดจืด 150 กรัมไข่ไก่เบอร์ 2 3 ฟองแป้งเค้ก 170 กรัมกลิ่นวานิลา 1 ช้อนชาผงฟู 1 ช้อนชาเกลือเศษ1/4 ช้อนชาแล้วก็นมสดชนิดจืด 100 กรัมครับต่อไปเป็นกล้วยหอมเราใช้แบบห่ามๆ2ลูกหรือประมาณ300 กรัมนะครับ Daddy ไม่ใช้แบบสุกงอมนะครับเพราะไม่ต้องการให้กลิ่นเนี่ยมันแรงเกินไปครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้เพื่อนๆสามารถไปดูใต้คลิปได้เลยครับเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็นำกล้วยเนี่ยมาปอกเปลือกแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปบดให้ละเอียดครับ วันนี้ Daddy ใช้กล้วยหอมแบบห่ามๆนะครับไม่ต้องให้สุกงอมมากเพราะว่าเราไม่ต้องการให้กลิ่นของกล้วยเนี่ยมันแรงจนเกินไปครับ พอเราหั่นเป็นชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำส้อมเนี่ยมาบี้ให้ละเอียดเลยครับ ใช้ส้อมกดแล้วก็บี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกล้วยหอมเนี่ยละเอียดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็พักทิ้งไว้ก่อนนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาตีเนยกันนะครับเรานำเนยสดชนิดจืดใส่ลงในเครื่องตีนะครับจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปแล้วเราก็ตีด้วยความเร็วปานกลางไปเรื่อยๆจนเนยกับน้ำตาลเนี่ยขึ้นฟูเป็นสีเหลืองนวลเลยครับ พอเราตีไปสักพักจนเนยละลายแล้วนะครับเราก็จะหยุดปาดโถครับ ขั้นตอนนี้เราจะต้องปาดโถบ่อยๆนะครับเนยกับน้ำตาลจะได้เข้ากันได้ง่ายขึ้นครับ ระหว่างรอเราก็จะนำแป้งเค้กผงฟูแล้วก็เกลือนำมาร่อนให้ละเอียดเลยครับ เสร็จแล้วเราก็พักทิ้งไว้ก่อนนะครับ ต่อไปเราก็นำไข่ไก่มาตอกใส่ลงในภาชนะจากนั้นเราก็เติมกลิ่นวานิลาลงไปแล้วก็ตีให้เข้ากันครับเสร็จแล้วเราพักทิ้งไว้ก่อนนะครับเรากลับมาดูที่เนยของเรานะครับหลังจากที่เราตีด้วยความเร็วปานกลางจนเนยละลายเข้ากันแล้วนะครับเราก็หยุดปาดโถเป็นระยะนะครับตัวเนยเนี่ยที่ติดอยู่ตามขอบตามก้นเนี่ยมันจะได้เข้ากันได้ง่ายขึ้นครับ แล้วเราก็ตีด้วยความเร็วปานกลางไปเรื่อยๆนะครับจนเนยกับน้ำตาลเนี่ยขึ้นฟูเป็นสีเหลืองนวลแบบนี้เลยครับ พอเนยขึ้นฟูดีแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำไข่ไก่ที่เราผสมกับกลิ่นวานิลาเนี่ยมาหยอดลงไปเป็นเส้นแบบนี้ครับ เราจะต้องค่อยๆหยอดแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะครับส่วนผสมมันจะได้เข้ากันแล้วเนยกับไข่เนี่ยมันจะได้ไม่แยกชั้นกันครับ เราก็ค่อยๆหยอดแล้วก็ตีไปเรื่อยๆจนไข่หมดเลยนะครับ พอไข่หมดแล้วเราก็หยุดปาดโถอีกหนึ่งรอบนะครับปาดตามขอบแล้วก็ปาดให้ถึงก้นโถเลยนะครับส่วนผสมจะได้เข้ากันได้ง่ายขึ้นครับจากนั้นเราก็ตีต่อด้วยความเร็วปานกลางอีกสักครู่หนึ่งจนส่วนผสมทุกอย่างเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำกล้วยหอมบดเนี่ยมาใส่ลงไปครับ จากนั้นเราก็ตีต่อด้วยความเร็วปานกลางอีกสักครู่หนึ่งให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ เราก็จะหยุดปาดโถอีกหนึ่งรอบครับ ส่วนผสมจะได้เข้ากันได้ง่ายขึ้นครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมแป้งลงไปนะครับ โดยเราจะแบ่งแป้งออกเป็น 3 ส่วน แล้วก็แบ่งนมออกเป็น 2 ส่วนนะครับ จากนั้นเราจะใส่แป้งกับนมสลับกันไปนะครับ เริ่มต้นด้วยแป้งแล้วก็ปิดท้ายด้วยแป้งนะครับ เริ่มแรกเราจะใส่แป้งลงไปก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ตีด้วยความเร็วปานกลางให้ส่วนผสมเข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็เติมนมส่วนที่ 1 ลงไปครับ จากนั้นเราก็ตีต่อจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็หยุดปาดโถ1รอบนะครับ จากนั้นเราก็เติมแป้งส่วนที่ 2 ลงไปครับ แล้วก็ตีด้วยความเร็วปานกลางไปเรื่อยๆจนส่วนผสมเข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะเติมนมส่วนที่ 2 ลงไปครับ เสร็จแล้วเราก็ตีด้วยความเร็วปานกลางต่อไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะหยุดปาดโถอีก1รอบครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะเติมแป้งส่วนที่ 3 ลงไปครับ แล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วปานกลางอีกประมาณ1นาทีจนส่วนผสมทุกอย่างเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายเราจะเปลี่ยนเป็นความเร็วต่ำสุด ตีต่ออีกประมาณ 30 วินาทีเพื่อเป็นการตัดฟองอากาศครับ พอครบ 30 วินาทีเราก็จะได้แป้งที่เหนียวนุ่มแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใช้ไม้พายปาดเก็บความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปาดตามขอบแล้วก็ปาดให้ถึงก้นโถเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำมาเทใส่พิมพ์ได้เลยครับ วันนี้ daddy ใช้พิมพ์ขนาด 7x7x3 นิ้วนะครับ ตัวพิมพ์เราก็จะรองด้วยกระดาษไขนะครับ เวลาเราอบเค้กเสร็จแล้วเราจะได้ยกเค้กออกจากพิมพ์ได้ง่ายๆครับ พอเราเทเค้กใส่พิมพ์แล้วเราก็ใช้ไม้พายเกลี่ยให้เข้าตามขอบตามมุม แล้วก็ปาดหน้าเค้กให้เรียบแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้ว daddy จะกระแทกพิมพ์เบาๆประมาณ 3-4 ครั้งเพื่อไล่ฟองอากาศ ตัวเค้กเราจะได้เนื้อแน่นขึ้นครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมเข้าเตาอบได้เลยครับ daddy จะอบที่อุณหภูมิ 150 องศา เปิดไฟบนล่าง เปิดพัดลม ใช้เวลาอบประมาณ 30-35 นาทีครับ ก่อนที่เราจะอบขนมเราจะต้องวอร์มเตาไว้ก่อนอย่างน้อยประมาณ 10 นาทีนะครับ พอวอร์มเตาครบ 10 นาทีเราก็นำขนมเข้าไปอบได้เลยครับ daddy จะอบถาดล่างสุดเลยนะครับ ตัวหน้าเค้กจะได้ไม่โดนไฟแรงจนเกินไปครับ พอเราอบครบ 30-35 นาที ขนมเค้กของเราก็สุกเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำเค้กออกจากพิมพ์มาวางผึ่งไว้บนตะแกรงนะครับ ตัวเค้กจะได้เย็นเร็วขึ้น แล้วก้นของเค้กก็จะได้ไม่แฉะด้วยครับ พอเค้กเย็นลงแล้วเราก็สามารถนำมาตัดเป็นชิ้นได้เลยครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูบัตเตอร์เค้กกล้วยหอมครับ สูตรนี้เนื้อเค้กนุ่มแน่นหอม แล้วก็มีความอร่อยมากกว่าเค้กกล้วยหอมทั่วไปด้วยนะครับ เพราะว่าเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อบัตเตอร์นะครับ ก็จะมีความหอมของเนยแล้วเนื้อแน่นหนึบอร่อยมากๆเลยครับ ยิ่งเรานำไปแช่ตู้เย็นนะครับ ก็จะได้ความอร่อย ความแน่นหนึบเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ สูตรนี้รับรองเลยนะครับว่าอร่อยถูกใจเพื่อนๆแน่นอนครับ และที่สำคัญกลิ่นของกล้วยก็จะไม่แรงจนเกินไปนะครับทำให้เราทานได้เรื่อยๆ แบบหยุดไม่อยู่เลยครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ